ห้าโมงหกโมงเอาละพรจะว่าเราบอกอูซา เตี่ย
พร้อมกับตัวพี่โอที่จะต้องเป็นพี่บ้าพี่บกจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะ
ถ้าบอกไปงานปอยนี่นะมันใส่ชุดดำเลยนะ
อะไรยังเบาๆอะไรเต็มตีเดี๋ยวเต็มตียังใจในวัดกูถามมาเตอะ
แม่
อ่ะก็หนูว่าเดี๋ยวก่อนไม่ใช่เหรอเอาใหม่เอาใหม่
แม่มันหอมกัน
เอาใหม่เอาใหม่
พร้อมกัน
เอา กูยอม
หนูขึ้นละ
กูยอม กูยอม
หนู
ขากูบอกมีแหงอ่ะ
เอาไปลงไปใหม่ลงไปใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับ
พบกับพวกเรากับรายการ
พอละไป
ไปเปิดวันนี้จะบอกคนเดียว สวัสดีเจ้า มาพบกันทำแล้วเจ้ากับเฮาในรายการเหนือกว่า เหนือกว่า เฮ้
เออ
รอรอ รอรอรอ รอรอรอ
โอ้ ยไม่หลวง จะอู้อย่างพอใจอู้โหลอยู่หันนะมันโหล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 อยู่หันนะก็ไม่มันออกเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย
ก็มาเคยหันก็เวลาจะประกาศอย่างเป็นกงสมงจะจะประกาศอะวันนี้
รุด
วันนี้ยังไงหนู
กันเนี่ยที่จะเริ่มว่าปหลวงเนี่ยเพราะว่าปหลวงนะเวลาเปิดจะประกาศอย่างเนี้ยเปิดจะสอบอ่าเปิดเพลงและเพลงประจำเปิดที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นว่าพรจะพร
เจ้าอืม เออ เหรอ อืม
กันโลโลพรฟ้าว่ะ
ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
เอาละแปดโมงมันหนึ่งก็จะเจ็ดโมงนะมันกี่โมง
บ้านสู่ประกาศกี่เวลา
สอง
เออเหมือนกันอันนี้
อืม
อืม
ประมาณเจ็ดโมงเจ้าอู้จริงหน้าหนาวนะเหมยแบบนั้นจางเตี้ย
ไอ้ยังกับประกาศ
เมื่อประกาศอะไรอะอยากรู้ว่าปกติอะ
ประกาศเออวันนี้เนอะอสมอจะไปฉีดยายุงเนอะจะเอาซาอาเบตไปนี่เนอะอันนี้งานป้อยเนอะไปจอยกันเนอะอีห้อมสาวห้อมซิบห้อมสาวเอียอืมเออ
เออ อืม อ่า
จะดูใช่ไหมว่าคือจะลงยังไงใช่ไหม ก็ทายปัญหาไงว่าทำการบ้านมาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม
เอออ่า
เออวันนี้ดารารับเชิญของเราคือนักร้องคือน้อง
อืม ไม่ได้เข้าชื่อสักทีหนึ่ง
น้องเตวิช
อ่าเดี๋ยวเราจะไปพบกับน้องเตวิกันน้องเขารอชั้นล่าง
จะเอาไปไปหา
เดี๋ยวเราเปิดไฟกิ่งปุ๊บเตวินั่งปั๊บเลยนะ
ปั๊บ ปั๊บเลยเหรอ
เปิดไฟขาวนะไม่เอาไฟส้มนะ
เออ อืมกดกากดกาแม่
เออไป อ่ะใครกดอ่ะไปไป
เปิดอ่ะ ปิดไป อ่ะลิฟข้าง
เสียคือจะ
ไปเร็วๆไปเร็วๆอ่ะ
ข้ามคนเดียว
หนึ่งสองไป
ไป
อืม
โอ้ผิดชั้นเดี๋ยวก่อนชั้นเลยชั้นล่างเหรอ ลงลิฟต์ลงลิฟต์
สวัสดีเจ้า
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 สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าอย่างน่ะ
สวัสดีเจ้ายินดี ไอ้ยังอ่ะหนู
ไผ่ ไผ่ตัดเล็บแล้วไว้
เล็บไผ่พุทธไปนี่
ไม่ได้ไม่
หนู หนูถ้ามาเท่าจริงมองมาเห็นข้างมองมาเห็นข้าง
เออ
มันจะได้สนใจแต่เดี๋ยวใครมาใครตัดเล็บแล้วไว้
เราก็เอออะไรวะอ๋อต้องไปมองใกล้ๆอ๋อ
เล็บ โอเตมา
แขกพี่นี่
แขกรับเชิญ
แขกพี่นี่
แขกรับเชิญ
สวัสดี
สวัสดีเตวิช
โอ้
สวัสดีครับ
เจ้
สวัสดี
สวัสดีครับ
า
สวัสดีเล็บแบบเรา
โอ้แนะนำเตวิชก่อนโอ้บอกว่าบางอย่างสักอันนะ
อ่ะเตวิชเป็นใครหนูอ่ะ
เตวิชเป็นน้องนี่เป็นนักร้องเป็นคนเจียงใหม่
อ่า เอา
โดยกำเนิด
ครับ
ลายอย่างอาอูคนเดียว ไม่ได้ต้องจำมาได้
ชีวประวัติครับ
จำมาได้
ก่อนผมจะแนะนำใดๆนี่เป็นรายการแรกที่ผมมานั่งสัมภาษณ์แล้วมามีบีบอย่างนั้น
ก่อนเข้าบอกว่าเต้เต้ใครอู้อย่างก็อู้นะ
รายการอะไรอย่าง
พูดไปเลยน่ะ
เพราะว่าเตวิชเนี่ยปะไอ้หูจักกันมาละ
อืม
อืม
เออหลายปีแล้วเนาะล่าสุดมันจะล่าสุดเพลงจะอีจะอ่าน
จะไปยาจะอีเนอจะไปยาจะอัน ถ้าตัวยังยาจะนั้นและจะฮือเปิ้นเลยยาจะได้
อืม
ละนางว่าพี่อ๋อว่างก็อีเออว่างก็ยังผมจะเอาปีไปเป็นนางเอก
โอ้แล้ว
นางเอก นางเอกอย่างอีอีเนาะอู้เป็นเท่าเป็นเทอมแล้วเป็นอย่างอี เป็นนางเอกนางเอกอย่างนางเอกเอ็มวีก็เอานางเอกเอ็มวีเต้จะไปไปย่าไม่จะเป็นไปเลยอีเนาะว่าเป็นยังมาเตอะมาเตอะอีอ่ะไปปุ๊บไปถ่ายที่ไหน
วัด
วัด แล้ววันนั้นเป็นงานปอยหลวง
ปอยหลวง
จับปอยวันดีกันหรือว่าจะได้
ปอยหลวงของจริง
ครับมาได้เซตอย่างเลยเป็นปอยแต้เลย
แล้วกับนี่อีนี่ก็เอาไปแล้วพี่โอเต็มที่ก็ด้วยความอีโอน่ะก็ เงียบเงียบกูฟ้อนเงียบเงียบเงียบกูฟ้อนคนเท่ากันฟ้อนเปิดกับฟ้อนนะตัวเอาเปิดเหล่าเปิดลื้อกันเนอบ้านอย่างก็ตัว
บ้านท่าเกวียนครับสันทรายเชียงใหม่นี่จะ
เออบ้านทาคู
อ๋อ
บอกว่าวันนั้นที่ไปถ่ายกันนะครับเป็นวันที่เปิ้นตาลใหญ่ตาลหลวง คือเปิ้นจะรวมวัดรวมพระใหญ่พระหลวงทุกวัดหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเปิ้นจะมานี่กันหมดแล้วก็พอดีว่าหมู่บ้านผมจะฟ้อนเล็บเอาแม่บ้านฟ้อนเล็บ
อืม
อืม
นักขนาดเลยครับ
อืม
ก็เลยเฮ้ยจับพอดีเอาซีนนี้เลยเออพี่โอไปถ่ายไปฟ้อนอยู่ตรงกลางเปิ้นฟ้อนเล็บเนาะ
คือเป็นงานป้อยหลวงของบ้านตั๋วพอดีอ๋อแล้วตอนบอกโอ๋รินีเนี่ยว่าไปงานปอยนี่ว่าจะได้
ของบ้านเลยครับแม่นครับ หมอบอกครับไม่ได้บอก
ถ้าบอกว่าไปงานปอยนี่นะมันใส่ชุดดำเลยนะ
อะไรยังบอกว่า อะไรยังบอกว่าเป็นป้อยหลวง
เออ
ก็ด้วยความลำปางอะเนาะ
ยับ ยับเตียวเข้าไปในวัดคนเต็มวัด
กูเดินเข้าไปปุ๊บเอาแล้วเนี่ยจะได้อีเนาะ จะปิกกับมาได้นะครับปากมันไปแล้วอีเนาะ
ตอนแรกผมไม่ได้แรกคืออะไรเอ็กซ์ต้าไหมเอ็กซ์ต้า
โอ้แบบกรุบกรีบกรุบกรีบอีกอะไปปุ๊บเอา
เออ
ดึงอันเจินซ้ายเจินตุงอันฟอนนั่นสดเต็มตีเดี๋ยวเต็มตียังใดในวัดกูถามมาเถอะ
แล้ววันนั้นอะเปิ้นฟ้อนเล็บอยู่กลางลานวัดแล้วก็มีหงทานมีอย่างเต็มรอบข้าง
เออ เออ
แล้วพอเปิ้นรู้ว่าเฮามาถ่ายแล้วเจ้าบ้านนะครับเปิดตื่นเต้นทุกคนคือมามุงดูพี่โอ
อ่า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 
แล้วอีเนี่ยด้วยความอีเนี่ย
เป็นดารา
ไอ้ทุกคนไอ้ไอ้ไอ้ยังบาจบยังบาจบอันนี้ใครเซ็ตในวัดเอากูไปฟ้อนตั้งนอกวัด
เออ
ข้างกับแปลงวัด
ข้างกำแพงวัด
เดี๋ยวโหนรัดแดงอย่างนั้นนะ
เออ
เออ
ยบ
เออ
เคยบอกน้องก็ไหมว่าเออเราเรารู้สึกยังไง
อันอันนี้เป็นความในอกในใจของโอรินีที่
เออ
กะดีกะยินดี
มาในอู
เออ
แต่เออกะเออไปหลวงเลยกะ
สโลแกนสักหน่อยบอรายการเฮาอ่ะสโลแกนสักหน่อยบอ
เออ เออ
เออจะเนี่ยจะเนี่ยอย่างกันเนี่ย
เออ
เหนือกว่าแล้วเขามีท่าประจำ
ว้า
เออ
ไทย
เอาละ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการเหนือกว่า
ไม่จะได้ไม่ได้
หนูวายข้างหนูพัดตะวันหน้ามา
อ่า
เอะหนูพัตตะวันเอะแล้วหนูพอนี่นี่ตรงหัว
เออ เออ
เออ
ตรงหัวไหล่ตรงโหนกไหล่นี่แล้วก็บีบแบบ
นี่ครับ
เออ เออ
เออ
อืม
เนี่ย
เออ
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 ไป
อย่างจังคนเนี่ย
อ๋อ อ๋ออันผมต้องพอหน้าพี่โอ
เออ โอ้
แล้วก็
มันจะเนี่ยมันจะเนี่ยมันจะเนี่ย
เออ
ลองพอลองพอลองพอ
อ่ะลองเนี่ยลองเนี่ยอ่ะ
ลองพอ
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการเหนือกว่า
เอาเอาลูกเอา
อีกเหรอ
อ๋อเอ๊ะเอ๊ะ
เอาเอาหมอกมาหอมปากหอมคอ
เออ
เอาหมอกมาอลิมซิมสี่เอาละเออ อ่ะมามามาละถามถึงความเป็น
อืม
นักร้องไปใดมาใดมาเป็นนักฮ้องเป็นตั้งละออนสอบก้านอย่างใดโอนู่นนั่นนี่เหล่าสกรรมละ
เออเออเออ
คือถ้าย้อนไปแล้วผมเต้าที่ผมจำความได้ครับใหญ่มาก็จะมีหูผมกับไมค์ฮ้องเพลงแล้วก็มีสตังค์แบงค์สิบก็คือเท่าที่จำความได้คือฮ้องเพลงเลยบอกหูเลยครับว่าเริ่มต้นฮ้องตอนไหนเมื่อใดอย่างใดครับ
อ่า
คือเป็นคนมักใหม่ตั้งแต่ตอนเด็กใช่ไหม
ครับด้วยพ่อเป็นนักดนตรีครับนักดนตรีเล่นทำงานฟ้อนผีมดอ่ะ
โอ้อยู่ในสายเลือด
อ่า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 
พ่อก็จะเล่นระนาดนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เออเออ
แล้วก็แม่ก็ชอบฮ้องเพลงครับแล้วก็
อืม
อืม
พ่อนี่จะเหมือนเป็นเครื่องเสียงประจำหมู่บ้านจะเปิดลำโพงดังเจ็ดโมงเอาละ
อืม
บัลลังก์เป็นแกบ้าน
บาเดลครับบาเดลเป็นแต่แต่ก่อนนี่ผมได้เป็นเป็นเจ้าส่วน
เปิดเพลงอะไรอย่างเสียงตำสายเปิดเพลงอย่างพรจากพร
บอล
บอกเปิ่นเปลี่ยนกำก็ได้นะบ้านปีพรจากพรสูดวันมาเจ้าแปดโมงเอาละห้าโมงหกโมงเอาละพรจากพรละบอกอูซา กเตี่ยโลโลโลอยู่หันละบานปีลำโพงมันอยู่หน้าบ้าน
ได้หรอ ดังแล้วเราก็ต้องตื่น
คนหันปอตัวมักม่วนอีกาเลยจะได้
ผมน่าจะอยู่กับเพลงแล้วพอพอเราเราไปเริ่มเรียนเนี่ยเราก็เริ่มได้เป็นนักฮ้องของเพลงชาติตั้งแต่อนุบาลอย่างเงี้ยนำฮ้องอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนประถมสมัยนั้นมันจะมีประกวดร้องเพลงระดับตำบลระดับอำเภออะไรอย่างของบ้านเราก็จะได้ประกวดกู้ปี
อ่า
อ่า
นะครับเรียนจบแต่ก็ไปฮ้องเพลงร้าน
อืม
ต่ำเชียงใหม่
อ๋อ
อืม
ครับ
วิ่งตามร้านไปนักดนตรี
ครับผม
อืม
พอพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเรายากการตรงหันอยู่สักปีปีไปแล้วพอเราเรียนจบต้องบอกว่าเป็นคนเรียนเก่งมากแล้วเหมือนเป็นความหวังครอบครัวครับ
อืม
เรียนจบจะต้องเป็นเจ้าคนนายคนจะต้องไปยากการจะนั่นจะนี่ครับแต่เรามาเลือกเลย
เออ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  เออ
ผมไปยากการห้องเพลงกลางคืนแล้วปกติของของของวัยรุ่นห้องเพลงเมื่อคืนเราก็จะเมาพ่อง
อืม เออเออ
เราก็จะนั่นนู่นนี่แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับปีหั่นทั้งปีเลยจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
อ่า
อื
ขับรถดีๆมีรถมาปุ่งจนพ่อง ผมมาย่าการกรุงเทพเนี่ยมือถือหายพ่องหลงหั่นหลงนี่คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นในช่วงปีนั้นจนพ่อแม่เปิ้ลด้วยความเป็นห่วงด้วยมั้งครับเปิ้ลก็เลยบอกว่าปอเถอะ
อืม
ผมต้องฮ้องเพลงละแล้วสั่งห้ามเลยนะครับ
อืมอืม
ห้ามนั่งอู้กันเป็นจะเป็นหน้าเครียดให้กันนี่เลยนะครับ
อืม
เออ
ว่าแบบมันต้องฮ้องเพลงละหันเฮาสู้มาทั้งชีวิตจนเฮียนจบมันก็ยังแบบ success เตื่อยครับแต่ในใจเฮามันค้าน
เออ
อืม
ได้เฮาก็ตึงอยากเป็นนักฮ้องให้ได้ครับ
อืม
จนมันมีรายการสมัครประกวดคือรายการ Master Key วี ที แจ้งเกิด
อืม
ผมกึดอย่างเดียวเลยว่าเนี้ยมันจะต้องเป็นช่องทางสุดท้ายของผมละถ้าผมมาได้อย่างกับมันแต่แต่ก็คงจะไปยากการเนี่ยครับหนีพ่อหนีแม่มาเลยครับจูเปิ้ลว่ามายากการคือผมทำงาน
เออ
organizer เป็น staff อย่างตัวครับมันก็ได้ไปไปเลยครับแล้วสุดท้ายมันก็เข้ารอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆพ่อแม่ไปห่วมกำตอน
อืม
on ทีวีแล้ว
อืม
แม่ไปกราบแล้วก็เฮ้ยลูกออกทีวีเนี่ยพอก็แอะครับ
และเปิ้นว่าจะได
มันไปแล้ว
กำนี่ก็เอาไปอวดเจ้าบ้านละกันนะ
เออ
นี่นะ
เออ
นะ
ลูกเนี่ย
พอทีวีก็อู้
จนจนถึงรอบชิงครับที่มันจะเป็นคอนเสิร์ตแล้วก็ทุกทุกคนมาเชียร์ได้เพื่อนกับเหมารถตู้แล้วก็เอาญาติ
อืม ดัก
เอา
ไปเชียร์ครับแล้วก็จบมาก็คือได้รองชนะเลิศครับ
อืม
พอได้รองปุ๊บก็ ฮู้ไปไหน
เออ
รายการมันจบแล้วครับมันเหมือนเป็นดวงกายอย่างมูนะครับบริษัทฮ้องนักร้องที่เปิดสนใจในทุกซีซั่นนะครับมา casting เพื่อเป็นศิลปินค่ายผมก็เป็นหนึ่งใน
อืม อืม
อืม
นั้นก็เลยได้ไปไป casting แล้วก็ถูกเลือกไปเป็นศิลปินของค่ายและเซ็นสัญญานี่เลยครับจุดเริ่มต้นตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระครับแล้วแบบพอดีว่าช่วงนั้น
อืม อืม
Socialcam อย่างมาเริ่มมาครับผมก็เลยว่างมีอย่างเงี้ยก็ฮ้องเพลง cover ลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็ค่อยๆเริ่ม สร้างฐานคนรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม แต่ละเขาก็จะเป็นเพลงเหนืออีกอะเพลงแปลง
อืม
เพลงแปลง
เออเออเพราะว่าเตวิชอะแกวนเรื่องเพลงแปลงเพราะว่าฮู้จักเตวิชก็เพลงอะไรอย่างก็เพลงแปลงสักเพลงเนี่ยเสียงกัดเสียงเย็นยังน้ำลวกกาย เออเพราะเสียงเย็นเนี่ยนะเสียงเตวิชคือหัวอร่อยมันอ่ะเสียงเตวิชอยาก
ทำไมเราถึงชอบแบบชอบเนี่ยเพลงเพลงแปลงเป็นภาษาเมือง
คือจริงๆผม ผมฮ้องหมดเลยครับฮ้องมาก่อนนั้นนั้นเป็นร้อยๆเพลงเลยนะครับแต่เพลงแปลงภาษาเหนือมัน
อืม
มันดันมีกระแสเพลงแรกที่ผมแปลงเป็นภาษาเหนือคือเพลงคนมีเสน่ห์ครับ
อืม
แต่พอรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินบ่ต้องมาเขินเนออายอู้แต่เลย
ผมฟัง ครั้งแรกปุ๊บได้สักเกิ่งเพลงเพลงนี้ต้องเป็นเพลงคำเมืองคือเหมือนเหมือนมันปิ๊งเข้ามาในหัวเลยครับ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เอาเนื้อเพลงมานั่งเขียนนั่งไปมันแปลงได้
คนเดียว
จบภายในรอบเดียวเลยครับก็เลยนั่งตั้งกล้องอัด
อืม
cover ลงอีบไดครับ
ก็คือ cover ของเตวิชก็คือเป็นจ้าเป็นหน้าเป็นดีเป็นแต่อีนี่ cover ปุ๊บเป็นไปเลอะไปเลยเอาไปมันลงท่าจก
เออ
ลงท่าจกเนี่ยแต่เตวิชเนี่ยเป็นคนแต่งเพลงฮือนี่
อ่า
อ่าไม่เคยฟัง
โหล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 อีเออ
พ่อหลวงเฮ้ยแจ้งมาแจ้งมาเอาละก่อนจ้า พอรู้โลโล
โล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 มาเล่าเลยนะเตวิชไปพักผ่อนนะเจ้าแล้วนอนแล้วเลยลงกายกายทำมาแล้ววันอีกอีกนี้
จำมาได้
จะเปิดไฟไฟ
ลับตานอนหลับฝันดีแล้วกำลังจูจีอยู่กับป้าจอยเจ็ดโมงไม่เสียงฮัลโหล คนหลวงประกาศเสียงตามใจกุ๊กพอมาได้แล้วกูก็ให้เลยค่ะ เอากูก็ให้เลยค่ะ
แล้วก็
เริ่ม
ประเด็นจะไม่ได้ฟัง
แล้ววันห้านาเตวิชแบบพี่โอเดี๋ยวผมแต่งเพลงให้นะครับเตวิชจะไปไปย่า เออว่าจะไปไปย่า
เอ็มวีเอากูละเอามึงเอาเอ็มมึงกูลอกแฮม
จะไปไปย่าปีโอ้อู้บ่ได้นี่ยังยังเสียงงัวอีเนาะอู้ยังบ่ได้ยังปลาแรดอีเนาะเออแบบเป็นอย่างที่ผมแต่งเพลงนี่ก็นึกว่าเออจางหายไปละลืมไปละพี่โอ จะเรียกแล้วนะเอา เอาจะได้ละจะห่อจะได้อีนะพอปุ๊บเนื้อเพลงมา อันยังก็เอาจะไปคือว่ามันเริ่มต้นจากกูให้เลยค่ะว่าพี่อุ้ยอย่างว่าพอแต่ก่อนนะชอบมีคำศัพท์ว่ากูให้เลยค่ะ
เป็นติดปากอู้อยู่ฮะ
อู้อยู่ฮะนะอู้อยู่ฮะไปแต่กัน รถติดกูให้เลยค่ะอย่านางเอาไปแต่งเหมือนเพลงเออไปแต่งเหมือนเพลงเซตกับวันอัดเทปโอ้เต๋ ยังได้อียังเสียงงัวเสียงไปเอากระจูนบอก นางเก่งนะเพราะว่านางเป็นคนแต่งเพลงเป็นคนทำเพลงเนาะเป็นคนห้องเนี่ยมดจบในคนเดียว
เนี่ยมันเล็กแค่
มีหมู่ครับมีเพื่อนเป็นนักดนตรีแล้วก็เรื่องมิกเรื่องอะไรอย่างก็
คือพอหน้าปุ๊บนี่คือแต่งเพลงได้ปั๊บแล้วก็ยังยังปีโอนี่โตใจเวลาเหมือนกันกับเนื้อเพลงของพี่โอ
คือผมอ่ะบัดได้ถึงขั้นแบบเก่งที่ที่จะแต่งเพลงเพลงนี้ให้หน่อยแล้วแล้วเรามานั่งเขียนแล้วได้อะครับผมเป็นคนที่ถ้ามันมาแล้วมันจะมาเลยอย่างเพลงเนี่ยผมใช้เวลาแค่ประมาณนักสักประมาณสิบนาทีได้เลยครับเพราะเพราะว่า signature พี่โอมันชัดมากเพราะมีคำพูดหลักแล้วครับว่าคำว่าให้เลยค่ะเนี่ยมาพร้อมกับตัวพี่โอที่จะต้องเป็นผีบ้าผีบกจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้
โอเคชมกูแหละ ชม
แล้วแล้วก็ความเป็นคนเมืองแล้วเราจะเอากิมมิคของความเป็นคนเมืองหลักๆ list มาว่าเราจะเอาเรื่องอย่างพองพอมันได้ทุกอย่างนะครับมันได้เลย สิบนาทีนะครับนั่งเขียนเนื้อแค่แค่หาคำของจองมันจะนั้นจะนี้เหียครับแล้วก็จริงๆแล้วนะผมทำดนตรีเวอร์ชั่นที่มันที่มันทันสมัยกว่านี้นักนะครับ มันเบา
บัดใจเตอะเพราะว่ามันมันมันเวียงไปอะนะที่แบบ
ผมก็ใส่เต็มที่ใส่ beat ใส่ loop ใส่นั่นนี่ เอาเอาวิทุนใจผม
อ่ะถามเรื่องน้องตอนนี้ร้องเพลงอะไรยังไงที่ไหนบ้างตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมามีงานครับมีงานหนึ่งงานตอนเดือนมกรา หลังจากนั้นป่วยพอป่วยเสร็จปุ๊บก็โควิดก็หนัก แล้วเพิ่งมีล่าสุดสองงานใช่ครับ
ตัวมากกับห้องเพลงก็ยังการแสดงแสดงแต่ตัวบ่มากก็เออ
เออ
คือตอนที่ผมเซ็นเซ็นสัญญาบริษัทแรกเนี่ยเป็นเป็นบริษัทผลิตรายการทีวีและละคร
เออ
ผมลองแล้วครับเปิ้นไปยับละอ่อนในสังกัดเนี่ยไปแคสไปนั่นเนี่ยแบบเอาแต่แต่ครับพี่เรารู้สึกแบบแบบแบบเป็นตัวเอง
มันมันก็ดักดักดักอยู่ก็ได้
แม่นครับแม้แต่จะเตลเฮียหมูอย่าเตล
เออ
เออ
อย่างใดอ่ะมัน
มันไม่ใช่ตัวเราไง
มัน งงยังยัง
เออ
มันยังจะเนี้
ยังยังยัง
เออ
ยยังยังยังปีถ้าคนบัดใจมันกับบัดใจเฮาอู้ไทยบอกแกวนเขาจะเป็นเจ้าเป็นด้านนักบ่ได้
อ่ะ
เออ
เออถ้าเป็นว่างานจอยๆนี่ได้ ได้เลยแต่ว่างานเป็นเจ้าเป็นนางงานพิธีกร
เออ อ่า
งานแต่งอีกบ่ได้เจ้าสาวให้แน่นอน
เออ สคริปต์มานี่ไหมคะแควงเลยค่ะ
กว้างเลยว่าโอเคเจ้าขอสมุกสุขมาขออุ้มเลยตั้งแต่เจ้าเลยนะเจ้าเนาะอย่าอย่าอย่าพี่เข้าใจพี่เข้าใจจุดนี้
ครับ แต่ถามว่ายากก็ยากนะครับแต่อยากจะให้การทำเพลงแล้วเป็นนักร้องของเรานำพามัน พอถึงในจุดนั้นเราน่าจะเป็นตัวเก่าได้ได้ได้นักกว่านี้
อืม เดี๋ยวจะมีปล่อยเพลง cover อะไรอย่างเงี้ยก็มุงเมืองอย่างก็
มีเรื่อยๆเลยครับล่าสุดน่ะผมผมทำกับเพื่อนๆที่เป็นคนเหนือที่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับผมผมตั้งชื่อเล่นๆว่าสาบเมียงโปรเจกต์ก็คือจะเอาเพลงดังๆนะครับเอามาแปลงเป็นภาษาเหนืออาจจะทั้งเพลงหรือว่าบางท่อนนะครับพร้อมกับใส่ดนตรีเหนือแบบเตวิช
หลุดใช่ไหม หนูสัญญากันนี้ว่าหนูหลุด
หนูเทปนี้ไม่ หนูไม่ต้องเล่นกับนี่เทปนี้นี่นั่งฟังอยู่ตั้งใจฟัง
ดวงตามันไม่ใช่ดวงตาเดิมอ่ะมันเป็นดวงตามุ้ยลา
หนูต่อค่ะ
อ่ะวันนี้เนี่ยเตวิชมาเนาะในในในฐานะที่เตวิชเป็นนักร้องแล้วจะคือนักร้องเป็นคนร้องแล้วเขาฟาดก็จะห้องไอ้จะอี้จะอันขยายความว่าจะอี้จะอันนี่คนที่แบบคนไทยเออคนไทยอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่รู้กันจะอี้จะอันเอ้าคือคืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออคนไทยอย่างฉันเนี่ยเออ ก็อย่างนั้นอย่างนี้ไง
คือในความหมายมันจะแปลว่าอย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าที่ผมเลือกคำนี้มามาแต่งเป็นเพลงนะครับเพราะว่ามันเป็นคำที่คนกรุงเทพหรือคนภาคอื่นๆมักจะใช้โดยใจถูกใจผิดผมว่าแต่ว่าเอาเป็นคนที่ไหนเป็นเป็นเป็นคนเป็นคนเชียงใหม่ครับอ่าเป็นคนเชียงใหม่จะอี้จะอั้นนะเจ้า
อ๋อจะอี้จะอันเธอก็คือพูดนะเว้ยเนาะ
อ๋อ
นั่นนะเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคำเนี้ยเขาใจนักอี้บ่ได้ครับแล้วก็เลยหยิบมาเป็นเพลง
อ่าอ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวเฮาจะเฮอเตวิชห้องเพลงและเฮารับหน้าที่เป็นจัง
น้องเพลง เจ้า
ช่างฟอน
ฟอน
อ่า
อ่าไปฟังกันเลยค่ะ ตาช
การแสดงฟ้อนผีมด
ตาช ตาช
ของแม่บ้านบ้านลุ่ม
ตาช ตาชตาชตาชโอ้กูเมาหัว ตาช ตาช
ไป
จะไปยาจะอีเนอจะไปยาจะอันถ้าตัวยังยาจะนั้นและจะฮือเปิ้นเลยยาจะได้ถ้าตัวยังยาจะอีเปิ้นก็จะอดบ่ไหว
ตาช ตันละ
จะอีจะยาจะได้ถ้าตัวใครใดก็อู้มา
อู้มาสิ
จะไปยาจะอีสู้จะไปยาจะอันถ้าตัวยังยาจะนั้นเปิ้นก็จะยาละแต่นะ
เป็นญาจะอัน ถ้าสู่แต่ญาจะอันเหมือนวัดมอกอก็แต่นะ ถ้าสู่จะสู้บุรีนะอย่าขึ้นนะกินเมี่ยงนะจะเข้าไปถามว่า
ถ้าตัวยังยาจะอีอันจะอัน
หัวกันหน้าสู่พี่ลงแม่นก็เฮ้เฮ้เฮ้
เพลงไปจริงๆเลย
พอแล้ว
อ่า ม่วนนั้น
เป็นไหนจังฟ้อนแม่บ้านมันลุ่ม
ปีมด
อีดอี
ปีมด
อีดอีฟอนอ่ะ
เออ อู้ไปแล้วหนูหายใจก่อน
วัน วันนี้กับม่วนกันนานกันแล้วก็เตวิช
ครับ
เจ้า
จะได้วันนี้ก็ขอขอบคุณเตวิช
ยินดีจะนักคร
เจ้า
ยินดีจัดหนัก
แล้วกัน
ับยินดีจะนัก
ครับ
นะ
ครับยินดีจะนักครับ
ตีมา ตีมาเอามาจอยกัน
อืม
ค่ะ
มาผ่าไม่ครัวด้วยกันเออเราวันนี้ก็ขอขอบคุณสถานที่เจ้าระเบียงแซ่บค่ะขอขอบคุณเจ้าป้ากันน้ำไม้
เจ้า อ่า เออ
เออป้ากันน้ำไม้
อย่าฟ้อนแหมเอาฟ้อนแหม
เพลงใหม่ด้วยอวยพรน้องเพลงใหม่ให้ขอให้ดังๆ
ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้ยอดวิวทะลุแสนล้านล้านล้านตาม
โอ้โห
เออ
ที่หวังอาจจะได้วันนี้ขอขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
เอาให้ประสบความสำเร็จ เจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า
ส่วนเทปหน้าจะเป็นใครไปพอไป
ไม่ว่าตั้งหน้าเป็นไปเจ้าอ่ะไป
จะอี้จะอั้นนะ
เหนือกว่า